ดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้มี ดอกไม้มาอวดนะคะ มาดูสิ อยู่ๆก็ออกดอก บานไปทำงานจนเพลินไม่ไม่เห็นต้นไม้เนาะ มาดูอีกทีบานแล้ว ดูสิจ้ะ กล้วยไม้ ไม่ทราบสายพันธุ์เหมือนกันนะคะ ช่อยาวมาก เอามาวางวาง เอาวางวางทิ้งไว้ที่ ต้น เอ่อ ต้นไม้ต้นนี้เนาะ ลืมชื่อต้นไปละ เขาก็งอก รากเขาก็เกาะนั่น หากินของเขาเองเนาะไม่ได้ใส่กับถางอะไร ปล่อยตามธรรมชาติเลย ออกดอกบานสวยงาม อุ้ย ช่อยาวๆ ลวดลายข้างในสี น้ำตาล น้ำตาลแล้วก็ลายๆเนาะ สีเหลือง เหลืองข้างในน้ำตาลสวยงามน่ารักดีอะ อยู่ในร่มตรงนี้เนาะอาจจะมองไม่ค่อยชัด ก็วางๆเขาทิ้งไว้อย่างนี้แหละเขาก็ หากินของเขาเอง ปลูกตามมีตามเกิด ก้านยาวๆออกมาก้านเดียว ออกดอก นี่ สวย ใครทราบชื่อสายพันธุ์ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ไม่ทราบสายพันธุ์นะคะ ก้านยาวมาก โอเคนะคะพี่ๆเพื่อนๆก็ พามา ชมดอกไม้สวยๆ ดอกกล้วยไม้สวยๆนะคะ นำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะแล้วพบกัน วิดีโอ หน้านะจ๊ะ <laughs> ก้านยาวมาก